สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ Restanding ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออจิตวิทยาสายดาร์คครับ โดยดูจากข้อมูลสรุปหลาย ๆ แหล่งเลย แล้วก็มีอ้างอิงถึงหนังสือของดรฮีโร่ด้วย ที่เห็นพูดถึงกันเยอะ คือเป้าหมายเราเนี่ยอยากจะทำความเข้าใจเทคนิคการโน้มน้าวใจที่ที่มันทรงพลังพวกเนี้ยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเอาไปใช้ไม่ดีนะ แต่แบบเพื่อให้รู้ทันมากกว่า หรือป้องกันตัวเอง หรืออาจจะเอ่อปรับใช้แบบมีจริยธรรม
ใช่ค่ะสำหรับคนที่สนใจจิตวิทยาเชิงปฏิบัติ ก็น่าจะอยากรู้เรื่องนี้กัน
ครับ มาลองดูกันเลยดีกว่า ไอเดียแรกที่น่าสนใจคือ เขาบอกว่าคนเราเนี่ยตัดสินใจด้วยอารมณ์นำเหตุผลตลอดจริงไหมครับ
อันนี้เป็นแกนหลักเลยค่ะ คือมันอธิบายว่าทำไมหลาย ๆ เทคนิคมันถึง work เพราะมันไปแตะแรงขับลึก ๆ ของคนเราเลยนะ มันสอดคล้องกับที่เอ่อเมเฮราเบียนว่าไว้เหมือนกันค่ะ ว่าภาพลักษณ์น้ำเสียง พวกนี้มีผลเยอะกว่าเนื้อหาคำพูดจริง ๆ เสียอีก
หมายถึงว่าพวกภาษากายอารมณ์ มันสื่อสารได้แรงกว่าคำพูด
ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์กับ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เทียบกับคำพูดแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เอง
โอ้โห เยอะมาก
ค่ะ แสดงว่าเรื่องอารมณ์การสื่อสารที่ไม่ใช่คำพูดเนี่ย พลังมันเยอะมากจริง
งั้นเทคนิคแรกที่เห็นพูดถึงกันบ่อยๆ นะครับ yes set
ๆ อ๋อค่ะ yes set
ที่เขาจะถามนำให้เราตอบใช่ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ อย่างคนขายคอร์สออกกำลังกายอาจจะเริ่มถาม อยากหุ่นดีขึ้นไหมครับ
สุขภาพดีขึ้น มีความสุขขึ้นเนอะ อะไรแบบนี้
ใช่ และค่อยตบท้ายด้วยการขายคอร์ส
เบื้องหลังเทคนิคนี้จริง ๆ แล้วมันคือการสร้างเอ่อรูปแบบของความยินยอมค่ะพอคนเราตอบใช่ซ้ำๆบ่อยๆเข้า มันเหมือนเกิดอืมแรงเฉื่อยทางความคิด
แรงเฉื่อย
ค่ะทำให้กำแพงการปฏิเสธคำขอสุดท้ายมันลดลงไปเองแบบไม่รู้ตัว
อ๋อ เป็นการปูทางไปก่อนนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
แล้วอีกอันที่ได้ยินบ่อยเหมือนกันคือ mirror effect ครับ การสะท้อนพฤติกรรม
การเลียนแบบท่าทาง น้ำเสียง จังหวะการพูด
ใช่ใช่ทำคล้ายๆอีกฝ่าย อันนี้เขาว่าช่วยสร้างความไว้วางใจ มันได้ผลยังไงคะ
อืม หลักการง่ายๆเลยค่ะ คือความคล้ายคลึงเนี่ย มันสร้างความชอบพอแล้วก็ความไว้วางใจ ในระดับจิตใต้สำนึกนะคะ คนเรามักจะรู้สึกดีกับคนที่เอ่อคล้ายๆเรา
อืม อืม เข้าใจได้ครับ
แต่ก็มีข้อควรระวังนิดนึงนะคะ
ครับ
ถ้าทำแบบโจ่งแจ้งไปหรือดูไม่เป็นธรรมชาติมากๆ
อ่าฮะ
มันอาจจะเกิดผลตรงข้ามเลยที่เขาเรียกว่า boomerang effect นะคะ
คือเขารู้ทันแล้วต่อต้านแทน
ใช่ค่ะ อาจจะรู้สึกว่าเราพยายามจะควบคุม หรือไม่จริงใจ แล้วก็จะอืมต่อต้านขึ้นมา
แสดงว่าต้องเนียนๆหน่อย
ต้องใช้ความสังเกตและความพอดีค่ะ
ครับ นอกจากเทคนิคสร้างความรู้สึกดีๆ แล้วเนี่ย ยังมีที่เล่นกับเอ่อความรู้สึกอื่นด้วย อย่างเช่นความกลัวหรือความรู้สึกผูกมัด
ใช่ค่ะ ที่ชัดๆ ก็มี scarcity
ความขาดแคลน
ค่ะทำให้เรารู้สึกว่าของมันมีน้อย ของมันจำกัด เดี๋ยวจะหมดแล้ว
อ๋อ พวกสินค้ามีจำนวนจำกัด โปรวันนี้วันสุดท้าย
นั่นแหละค่ะ มันไปกระตุ้นความกลัวการสูญเสียในใจเรา loss aversion
กลัวอด กลัวพลาด
ใช่ค่ะ ทำให้รู้สึกว่าต้องรีบคว้าไว้ก่อน
แล้วอีกอันล่ะครับ Foot in the door ที่เริ่มจากเรื่องเล็กๆก่อน
อ๋อ เทคนิคขอทีละขั้น อันนี้ก็ใช้บ่อยค่ะ มันอาศัยหลักจิตวิทยาเรื่องความมุ่งมั่นและความสอดคล้อง commitment and consistency
ยังไงนะครับ
คือพอเราตกลงทำเรื่องเล็กๆ ง่าย ๆ ให้ใครไปแล้วครั้งหนึ่ง
ครับ
เราจะมีแนวโน้มที่จะตกลงทำเรื่องที่ใหญ่ขึ้น ยากขึ้นตามมาทีหลัง เพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนเอ่อเสมอต้นเสมอปลายคำไหนคำนั้นอะไรแบบนั้นค่ะ
อ๋อ เหมือนตอนแรกแค่เพื่อนขอให้ช่วยถือของนิดหน่อย
อืม
แล้วสักพักก็อ้าวช่วยขนของย้ายบ้านเลย
หัวเราะเบา
<laughs> ประมาณนั้นเลยครับ มันเป็นแบบนั้นจริงๆ
ๆ ครับผม
แต่สิ่งสำคัญที่ต้องย้ำเสมอนะครับ คือเทคนิคพวกเนี้ยถึงมันจะดูมีประสิทธิภาพเนี่ย แต่มันก็เป็นเหมือนเครื่องมือ เป็นดาบสองคมได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ในข้อมูลก็ย้ำเรื่องนี้ว่าใช้ได้ทั้งทางบวกทั้งลบ
ใช่ครับ
ดังนั้นการเข้าใจกลไกพวกนี้แหละ คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดเลย
รู้ให้ทันว่างั้นเถอะ
ค่ะทำให้เรามองเห็นว่า เอ๊ะ ตอนนี้มีคนกำลังพยายามใช้เทคนิคนี้กับเราหรือเปล่า จะได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นอย่างเอ่อมีข้อมูลมากขึ้น ไม่ตกเป็นเหยื่อโดยไม่รู้ตัว
หรือถ้าจะใช้เองก็ต้องใช้อย่างระวังและมีจริยธรรม
ถูกต้องค่ะ เช่น อาจจะใช้ในการเจรจาต่อรอง หรือสร้างแรงจูงใจดีๆในทีมก็ได้ ถ้าใช้ให้ถูกทาง
ครับ สรุปวันนี้เราก็ได้เห็นภาพรวมเทคนิคจากจิตวิทยาสายดาร์กไปหลายตัวเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องอารมณ์นำเหตุผล yes set mirror effect scarcity แล้วก็ foot in the door เป้าหมายหลักๆ ก็คือให้เราเข้าใจกลไกแล้วก็รู้เท่าทันมัน
ค่ะ แล้วก็มีประเด็นชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงเหมือนกันนะคะ
ครับ
คือการที่แนวคิดจิตวิทยาสายดาร์กแบบนี้ มันได้รับความสนใจมาก ๆ ในยุคนี้เนี่ย มันอาจจะบอกอะไรเราเกี่ยวกับเอ่อภูมิทัศน์การสื่อสารในปัจจุบันหรือเปล่า หรือมันสะท้อนความต้องการอะไรลึกๆ ของคนเราเกี่ยวกับเรื่องอิทธิพล การอยากเชื่อมต่อ หรือการอยากเป็นที่ยอมรับในสังคม ก็น่าคิดนะคะ
น่าคิดจริง ๆ ครับ ชอบเล่มนี้ไหมครับ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อสั่งซื้อ แล้วอย่าลืมกดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆ ใน อี พี หน้า